สวัสดีค่ะ พบกับป้าแต้ story ค่ะ วันนี้ค่ะจะพาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักบอนสีต้นนี้นะคะ บอนสีต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าบอนสีนางบัวคลี่นะคะ ซึ่งอยู่ในตับขุนช้างขุนแผนนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักและรับชมความสวยงามของบอนสีนางบัวคลี่กันเลยนะคะ นี่นะคะ ลักษณะ ใบของนางบัวคลี่ค่ะ จะมีเส้นกระดูกที่เป็นสีชมพูนะคะ สะดือเป็นสีชมพูนะคะ ลักษณะเป็นบอนใบไทยค่ะ ปลายใบแหลมนะคะ มีหูที่สูงนะคะ แล้วก็ห่างกันค่ะ นะคะ แล้วก็จะมี จุดแต้มนะคะ เป็นเม็ดสีขาวๆนะคะ กระจายไปทั้งใบเลยนะคะ เมื่อโตเต็มวัยแล้วก็กัดสีเต็มที่แล้วนะคะ พื้นใบของเขานะคะ จะกัดสีเป็นสีชมพูนะคะ ใบนี้เริ่มกัดแล้วนะคะ จะกัด เริ่มกัด ตั้งแต่จุดกลางใบนะคะ นี่นะคะ จะกัดเป็นสีชมพูนะคะ กระจายนะคะ เต็มพื้นใบของเขาเลยนะคะ แล้วก็จะมีจุดแต้มนะคะที่เป็นสีขาวนะคะ เม็ดเล็กๆนะคะ กระจายไปทั้งใบนะคะ เมื่อตัวเต็มวัยแล้วนะคะ จะกลายเป็นสีชมพูนะคะ แทนสีเขียวนะคะ ตอนนี้กำลังกัดสีแล้วนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ จะเริ่มกัดสีนะคะ พื้นใบจะเริ่มเป็นสีชมพูนะคะ แทนสีเขียวนะคะ ซึ่งเป็นบอน เก่าโบราณนะคะเพื่อนๆนะคะ อยู่ในวรรณคดีนะคะ ขุนช้างขุนแผนนะคะ สำหรับบอนสีนางบัวคลี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะสีของลำต้นนะคะ สีของลำต้นก็จะออกเป็นสีน้ำตาลออกชมพูนะคะ ก็เป็นบอนไทยนะคะ สวยงามตัวหนึ่งแล้วก็น่าเก็บตัวหนึ่งนะคะ เป็นบอนโบราณนะคะเพื่อนๆนะคะ เป็นบอนมีชื่อนะคะ สำหรับบอนสีนางบัวคลี่นะคะ ลักษณะเด่นก็จะอยู่ที่เส้นกระดูกของใบนะคะ จะมีเส้นกระดูกที่ใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นสีชมพูนะคะ สวยงามเหมือนกันนะคะเพื่อนๆสำหรับบอนสีนางบัวคลี่นะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ พาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักบอนสีนะคะ นางบัวคลี่นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ คงจะให้ ความรู้แล้วก็ข้อสังเกตนะคะ เกี่ยวกับบอนสีนางบัวคลี่นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่รู้จักนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้อง ขอจบแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ คอยติดตามรับชมกันนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะเพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ